สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะ เนื่องจากว่าช่วงเวลานี้ที่ผู้อ่านอัดคลิปก็เริ่มต้นเข้าสู่เดือน 12 นะคะ เดือนธันวาคมนะ ตามเรียกได้ว่านับตามหลักสากลนะคะ ก็คือเดือน 12 นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็ค energy กันหน่อย เพราะเดือน 12 นี้ก็เป็นเดือนสำคัญ เป็นเดือนศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาสำคัญของคริสตสมภพด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันสิคะว่าเช็ค energy นะคะว่าในอีก 12 วัน เรื่องราวไม่คาดฝันเกี่ยวกับความรักอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ดังนั้นผู้อ่านจึงใช้การ์ด Romance Angel นะคะ เพราะเดือนนี้จะต้องยกเครดิตให้กับ Angel นะคะ ตามหลักสากลก็คือเป็นเดือนคริสตสมภพนั่นเองนะ ดังนั้นผู้อ่านจะย้ำเสมอว่ารับชมได้ทุกศาสนา เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสากลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นดีงามเสมอนะคะ หลายๆท่านเลยนะ รอบข้างผู้อ่านเนี่ยนะ เวลาติดตามผู้อ่านไปเนี่ย เขาไปขอพรในโบสถ์คาทอลิก หรือว่าในเรียกได้ว่าคริสตจักรเขาก็ได้รับพรนะ ได้รับพรแบบเต็มร้อยเลยบางที ดังนั้นผู้อ่านอยากจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งสากลที่เราสามารถจูนติดได้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมเราก็จะยิ่งได้รับพรนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็ค energy กันเลยว่า 12 วันเรื่องราวไม่คาดฝันทางความรักอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ คลิปอื่นๆที่นอกเหนือจากความรักมีไว้ให้เยอะแยะแล้วนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งคุณก็จะได้รับ แต่ถ้าแรนดอมพิเศษนะคะ ก็จะต้องเป็นคนที่ดึงดูดจริงๆ คุณอาจจะเจอช้า เจอทันทีนะคะ เจอแบบไม่คาดฝันหรือเจอในช่วงเวลาที่จิตใจคุณต้องการคำตอบด้วยก็เป็นไปได้นะคะ เหมือนเช่นเคยอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายที่ 100% เต็มจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดกาล เพราะทุกครั้งที่ฟังมันคือการเปิดจิตใต้สำนึกนะคะ ให้คุณยอมรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ แล้วก็ Facebook Instagram นะคะ อยู่ใต้คลิปนะ Facebook ข้อความความรักจะเข้าไปอย่างสม่ำเสมอถ้าไม่ติดภารกิจ Instagram นะคะ ก็จะเป็นหินมงคลวัตถุมงคลค่ะ มีเอาไว้สำหรับครอบครัวเรากดติดตามไว้ได้เลย ถ้าสนใจชิ้นไหนก็ติดต่อแอดมินนะคะ เราไม่ได้จะทำเป็นการค้าก็จะมีที่ Instagram ที่เดียวแหละนะคะ เอาล่ะ แล้วก็สามารถคลิกที่ปุ่มคำว่าขอบคุณเพื่อ support channel เราได้ตามอัธยาศัย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะ อีก 12 วันนะ เรายึดเลข 12 เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือน 12 นะ เรามาเช็ค energy กันเลยว่าอีก 12 วันนะคะ เรื่องราวไม่คาดฝันทางความรักอะไรนะ ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ดังนั้นผู้อ่านก็จะใช้ การ์ด Romance Angel นำก่อนเลยนะ พิเศษนะคลิปนี้ผู้อ่านอยากจะได้ Romance Angel สัก5ใบอ่ะ เนาะจะได้ดูซิว่าอีก12วันเนี่ยมีเรื่องราวไม่คาดฝันทางความรักอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะหนนี้ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Angel อู้ขออภัยค่ะ เอาละ Religious Factor นะคะเด็กด้านหลังออกมาบอกว่า Religious Factor หมายความว่า คุณอาจจะเพิ่งยุติความสัมพันธ์กับคนที่ศีลไม่เสมอ หรือถ้าเบื่อหน่ายเหลือเกิน เจอแต่คนที่ศีลไม่เสมอ ก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงว่า คุณน่าจะมีเกณฑ์ได้เจอคู่ที่มาจากพระเจ้าที่ทรงเตรียมไว้ให้นะเป็นคู่แท้นะเป็นคู่เสมอเหมือนซึ่งกันและกันนะเหมือนอาดัมกับเอวาประมาณนี้นะคะและคู่ไหนที่ศีลไม่เสมอนะคะ ผู้อ่านก็จะบอก เรียกได้ว่าจะแบ่งปันให้นะคะว่าจริงๆแล้วอาดัมนะคะเจ้าสาวของเขาที่มาก่อนอีฟมาก่อนการเนี่ยนะคะแม่ที่มาก่อนการมาก่อนอีฟเนี่ยก็คือแม่ลิลิธแต่เนื่องจากเนี่ย energy ของความไม่เสมอไม่เท่าเทียมก็เลยนะคะ ไม่ได้เป็นคู่ครองนะคะเหมือนกับอีฟนั่นเองนะคะ ประวัติก็ค่อนข้างที่จะลึกล้ำพอสมควรนะคะเอาล่ะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการ์ดใบที่1สินะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ว้าว getting to know each other you deserve love คุณน่ารักคุณคู่ควรกับความรักที่ดีเหลือเกินนะ engagement กรี๊ดเดี๋ยวนี้การ์ดนี้ขึ้นมา positive ล้วนๆ ไม่มีอะไรที่น่ากลัวสักอย่างนะ new love กรี๊ดอีกรอบหนึ่งกรี๊ดกันให้เจ็บคอขอไปค่ะกรี๊ดกันให้เจ็บคอไปนี่แหละกรี๊ดเพราะอะไรทำไมถึงบอกให้กรี๊ดรู้ไหมคะ เรากรี๊ดคนเดียวเราไม่ต้องอายใครแล้วเวลาที่เรากรี๊ดเนี่ยคือเราเปิดรับพลังงานบวกเหมือนเวลาที่เชียร์บอลเห็นไหมกองเชียร์ไหนคึกคักอ่ะเฮ้เฮ้เฮ้นักเตะฮึกเหิมนะคะยิงเข้าโกอยู่นั่นแหละชนะไปเลยนะคะ Financial and Career เรียกได้ว่าในอีก12วันนี้ปังปังปังทั้งเรื่องเงินเรื่องความรักทีเดียวนะคะ หรือ Energy อาจจะออกมาบอกว่าในอีก12วันคุณอาจจะได้รับการ offer love นะ offer ทางความรู้สึกนะคะหรือ offer ทางด้านการเงินก็ได้นะคะถ้าคนมีคู่อยู่แล้วหรือคนกำลังคุยมีเกณฑ์การ offer ทางด้านความรู้สึกทางด้านความรักทางด้านการช่วยเหลือเอาใจใส่ดูแล take care ในแบบจริงๆไม่ใช่แบบ scammer แบบ scammer เป็นแบบไหนคะอาจารย์ตอนนี้ตอบไม่หวัดไม่ไหวไป search ดูที่ Google นะคะมุกร้ายๆของ scammer ตอนนี้มีทั้งตัวจริง นะคะ แล้วก็มีทั้งมาจากไนจีเรียแล้วนะ แล้วก็ใน YouTube Search ได้เลยนะคะ TikTok ก็น่าจะมีมั้ง เพราะมีดังใน TikTok ด้วยนะเรื่องสแกมเมอร์นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลย เหมือนว่าอีก 12 วันนี้บางท่านและอีกหลายๆท่านมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ ได้เรียนรู้ดูใจเพราะคุณคู่ควรกับความรักที่ดีที่คุณเฝ้ารอหรือที่คุณเฝ้าอธิษฐานนั่นแหละนะคะ อะไรที่ไม่ใช่สิ่งใดที่ไม่ดีถูกสลัดตัดทิ้งออกไปแล้ว หรืออีก 12 วันโดนแน่นะคะ โดนตัดทิ้งแน่ๆ ก็ไม่ต้องเสียใจนะ เพราะคุณจะได้ New Love รักครั้งใหม่เข้ามา แล้วคนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณมีชีวิตชีวา เข้ามาทำให้ใจฟู เข้ามาทำให้ความรักความสัมพันธ์ในความฝันของคุณน่ะนะคะ in your dream ในความฝันของคุณเนี่ยมันเป็นจริงขึ้นมาค่ะนะคะ ถึงขั้นมั่นหมายเลยทีเดียว บางท่านถ้ามีคนคุยอยู่เดินทางมาเจอแล้วออกเดททุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีอีก 12 วันอาจจะถูกขอมั่นสายฟ้าแลบนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจนะ คุณก็ให้เขารอได้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องรีบรับมั่นทันที แต่มันจะมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยโดดเด่นมากเรื่อง New Love แหละนะคะ แล้วก็ Energy Financial ขึ้นก็บอกเหมือนเดิมว่า Lucky in Love Lucky in Game นะ ในเรื่องการเงินน่าที่จะดีมากๆทีเดียวนะคะ จะมีคนที่รักคุณมากๆ ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูทางด้านการเงินด้วย นอกเหนือจากคู่ของคุณนะเท่าที่ผู้อ่านมองดูนะ หรือว่างานที่คุณรักเนี่ยมันทำให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้เงินได้รายได้ เรียกได้ว่า ผู้อ่านอ่านการ์ดในช่วงใกล้ปีใหม่ถูกไหมปีใหม่ก็มีเฮนะ มีเงินขวัญถุงติดกระเป๋าเป็นเงินก้อนที่ทำให้เรารู้สึกว่าหยุดยาวก็อยู่ได้แหละนะคะ หยุดยาวก็สามารถไปเที่ยวกับครอบครัวได้อย่างสบายใจนั่นเองนะคะ Energy เนี้ยผู้อ่านชอบมาก You deserve love เนี่ยออกมาตอบย้ำว่าความน่ารักของคุณน่ะมันทำให้จักรวาลนะคะ ตอบแทนคุณด้วยความรักดีๆ แล้วก็ New Love Energy เข้ามาหนนี้ไม่มี Energy ของคนเก่าที่จะมาวุ่นวายทำให้คุณเครียดหรือเสียใจ คนเก่าที่ว่าคือคนที่ทำให้เกิดอารมณ์ toxic ความรักที่มันเป็นพิษ ความรักที่ไม่ดีนะคะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมา clarify กันหน่อยนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ 12 วันสิ่งไม่คาดฝันทางความรัก เรื่องราวไม่คาดฝันทางความรัก Getting to know อยากจะบอกอะไร Getting to know each other อยากจะบอกอะไรคะแหมดูสิคะ The Lover ขึ้นมาเลย กรี๊ดต่อกรี๊ดรัวๆเพื่อให้ได้รับนะคะ หรือว่ากดยอมรับด้วยพลังงานบวก Getting to know ออกมาบอกว่าคุณจะได้พบรักแท้รักที่ดีของคุณ และใช่ค่ะ The Lover มันเป็นการ์ดของเนื้อคู่อยู่แล้วนะคะ อดัมกับเอวาเนี่ยพูดยังไม่ทันขาดคำนะคะ พระเจ้าก็ส่งสารมาให้เลยว่าถึงเวลาแล้วล่ะนะคะ ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว ไม่ต้องเสียใจแล้ว คุณคงจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณ รักแท้แล้วก็คู่ชีวิตของคุณที่เป็นรักที่มั่นคงนะคะ เป็นรักที่จะคงอยู่ตลอดไปนะ จนวันสิ้นลมหายใจนั่นแหละนะ เอาล่ะ You deserve love อยากจะบอกอะไรนะ You deserve love Knight of Wands คุณจะได้รับการสื่อสารในเร็วๆนี้แล้วนะคะ บุคคลคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาอาจจะส่งข้อความมาหาคุณนะ ไม่ว่าจะเคยเจอหรือไม่เคยเจอ แต่คนคนนี้จะส่งข้อความมาประมาณว่าขอทำความรู้จักขอสานสัมพันธ์ ถ้าในกรณีที่คุณสานสัมพันธ์ไปแล้ว น่าที่จะได้รับข้อความที่เซอร์ไพรส์เลยว่าอีก 12 วันเขาจะเดินทางมาหาคุณ มาเจอคุณ Energy การออกทริปท่องเที่ยวสวีทหวานเกิดขึ้นแล้ว หรือคุณมีเกณฑ์การเดินทางในอีก 12 วันนี้ แล้วโชคดีได้เจอรักแท้แห่งชีวิตของคุณในช่วงออกทริปนั้นนั่นเองนะคะ ระยะเวลาผู้อ่านให้นี่แหละ Energy เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือ 12 วัน 12 สัปดาห์เต็มที่นะ แต่ที่เราอ่านการ์ดอยู่เนี้ยคือภายใน 12 วันมันจะมีเหตุการณ์หรือมีบางอย่างผลักดันให้คุณได้เจอเหตุการณ์ครั้งนี้นับต่อต่อไปนะคะ engagement อยากจะบอกอะไรนะ คุณมีเกณฑ์มีคนจะเซอร์ไพรส์เดินทางมาหาโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยนะ แบบประมาณว่าเขาซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วนะคะ book ตั๋วแล้ว โชว์ตั๋วแล้วแต่ไม่ได้มาขอเงินคุณนะ ประเภทโชว์ตั๋วแล้วขอให้คุณจ่ายภาษีบล็อกเลยนะจ๊ะ รีบบล็อกเลยนะจ๊ะ scammer จ้ะ ตัวจริงๆเขาจะคอยรายงานเลยว่า ตอนนี้อยู่สนามบินนะ เซลฟี่ตัวเขากับสนามบิน ถ่ายรูปสนามบิน call วิดีโอที่สนามบิน พอเวลาที่เขาไปถึง เพราะว่าคุณสำคัญน่ะ เขารักคุณน่ะ อยากมาหา ระหว่างขึ้นเครื่องบิน มีเวลาอีกหน่อยก่อนปิดมือถือถ่ายรูปส่งได้ อันเนี้ย ถามว่าผู้อ่านทำไมรู้ เพราะว่าแฟนแอดมินเขาส่งไง เขาส่งกันเนี่ย เขาส่งกันนะ <laughs> เขาส่งกัน เราก็เห็นคนคลั่งรักคืออยู่รอบๆตัวนะคะ ของจริงต้องเป็นแบบนั้นไม่ใช่มาเอาตั๋วปลอมโชว์นะ เขาโชว์ตั๋วแล้วอะไรแล้วไม่ได้ขอเงินนะคะ จากนั้นน่ะ ระหว่างเดินทางเขาจะรายงานเราตลอดเลยค่ะนะ บางคนก็นั่งจิบไวน์ตรงนี้คิดถึงคุณจังเลย โอ้ย จะหวานไปไหนอะ แฟนแอดมินน่ะนะ ตั้งแต่แรกเลยนะ เป็นอย่างนี้ แล้วเขาก็จะสม่ำเสมอ ทุกคนบอกเลยว่าทุกคนเหมือนกันนะ ผู้ชายหรือแม้แต่ผู้หญิงเนี่ยเหมือนกันทุกคนนะคะ ที่เขา เพราะว่าแอดมินของครอบครัวเรานะก็จะเป็น transgender ด้วย แล้วก็จะเป็น LGBT ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นหญิงรักหญิงด้วยดังนั้นเขาจะโชว์นะมาถึงตรงนี้แล้วถึงตรงนี้เดี๋ยวซื้อของไปฝาก ไม่มีการมาให้คุณช่วยจ่ายเงินอะไรเลยนะ ไม่มีค่ะนะคะ engagement อยากจะบอกอะไร engagement อยากจะบอกอะไรนะคะ engagement อยากจะบอกอะไรไหนดูซิ engagement อยากจะบอกคุณว่า The Star คุณจะได้เจอคู่รักที่ดูดีเหมาะสมและคู่ควรกัน แล้วก็ในช่วงเวลา 12 วันนี้คุณค่อนข้างฮอตมากเลยนะ จะมีเรียกได้ว่าจะมีคนนะคะ มาตกหลุมรักคุณแบบ love at first sight เพราะเห็นคุณโดดเด่นในสายตาเขาอ่ะ ชอบมาก ๆ เลย ดูดีมาก ๆ เลยนะคะ ก็อาจจะส่งข้อความมาได้ The Star คู่กับ Engagement นั่นยังหมายความว่า คุณมีเกณฑ์การ renovate การเปลี่ยนแปลง การ reunion ความสัมพันธ์เกิดขึ้น หมายความว่าอะไรคะ reunion หมายความว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่เนี้ยมันจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงจากคู่รักก็อาจจะกลายเป็นคู่หมั้นนะคะ แล้วก็จากคนที่เพิ่งคุยก็จะกลายมาเป็นคนรัก แล้วความสัมพันธ์ก็จะพัฒนาดีวันดีคืนด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ The Star คุณน่าที่จะเจอคนที่จะมีเกณฑ์ว่าจะต้องข้ามขอบฟ้ามาเจอกัน ต่อให้เขาคนนั้นจะเป็นคนไทยก็เถอะก็น่าจะอยู่กันคนละพื้นที่นะคะ แต่คนนี้มันถึงเวลาที่ชีวิตของคุณชีวิตความรักของคุณนะคะ จะเปล่งประกายสดใสสว่างเหมือนกับดวงดาวสักทีขอให้เป็นดาวฤกษ์ที่ไม่มีวันอับแสงนะคะ ขอให้เป็นอย่างนั้นเลยนะ ความรักของคุณมันก็เรียกได้ว่ามันถึงช่วงเวลาจังหวะเวลาอันเหมาะสมแล้วจริงๆนะ แล้วก็เกณฑ์การเปลี่ยนแปลงสู่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วย The Star นั้นผู้อ่านก็ย้ำไปแล้วนะว่า คนมีคู่คนคุยหรืออะไรก็ตามนะคะ เอาคนมีคู่ก่อนเลยว่าจะถูกของมั่นไม่คาดฝันด้วย คนคุยเนี่ยผู้อ่านมองดูว่ามีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์อีก 12 วันเขาก็เริ่มอาจจะคุยอนาคตกับคุณ แล้วอาจจะพัฒนาไปจนถึงขั้นมั่นหมายจนกลายเป็นคู่ชีวิตกลายเป็นคู่รักที่เรียกว่ามีคุณภาพคู่หนึ่งนะเรียกได้ว่า healthy เพราะว่า energy ดีหมดเลยนะคะยังไม่ได้มีการ์ดเสียหรือว่าการ์ดที่มันเป็น toxic energy และ new love อยากจะบอกอะไรล่ะคะ อันนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะ new love อยากจะบอกอะไรคุณคะ New Love โอ้ energy ดีอีกแล้ว Six of Wands คุณประสบความสำเร็จคุณได้รับชัยชนะค่ะ ทุกคนเลยนะคะที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ถ้าพูดถึงความรักทุกคนอยากได้รักที่มั่นคง อยากได้คนที่มีหัวใจเดียวกัน อยากได้คนที่เป็นผู้ให้และคุณก็พร้อมที่จะเป็นผู้รับนะคะในขณะเดียวกันคุณก็เป็นผู้ให้ตอบแทนกันไปมาด้วยนะเป็นรักไร้เงื่อนไขรักโดยไม่เห็นแก่ตัวนะแล้วก็เป็นความรักที่ยั่งยืนยาวนานนะเป็นรักที่หวานชื่นไปจนตลอดชีวิตนั่นแหละ Energy New Love of Six of Wands Energy ก็ออกมาบอกว่าคุณได้รับชัยชนะนะคุณได้รับสิ่งนั้น12วันพอได้รับข่าวดีนะคะก็อาจจะไปถึงปีหน้ามีเกณฑ์ได้แต่งงานนะแล้วก็ผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ผู้อ่านมองดูว่าภายในปีนี้หรือปีหน้าไม่ว่าคุณเจอคลิปตอนไหนก็ตามนะคะในช่วงครึ่งปีนี้นะนับจากสิ้นปีนี้ไปจนถึงปีหน้าคุณจะไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วนะจะมีคนมาอยู่ด้วยกับคุณใช้ชีวิตคู่แต่งงานมั่นอะไรก็ตามแต่ตามสไตล์คู่ของคุณแต่ว่าคุณจะไม่ได้อยู่คนเดียวแต่ว่ามันจะมีความสุขกับสิ่งนี้นะคะ Energy ไม้เท้าอีกแล้วน่าที่จะมาการเดินทางของความรักน่าจะใช้โซเชียลมีเดียก่อนเป็นหลักต่อให้คุณไปเจอกันข้างนอกนะคะพอหลังจากกลับมาที่พักอะไรทุกนี้ก็ยังคงจะต้องใช้โซเชียลแต่ว่าไม่นาน Energy ออกมาบอกว่ามันจะพัฒนาภายใน6เดือนนี้นะคะเหมือนกงล้อหมุนเลยคือพัฒนาEnergy ของ Six of Wands คือมันคือการควบมาแล้วก็ก้าวไปก้าวไปก้าวไปมันไม่มี energy ของการหยุดหรือสะดุดดังนั้นภายใน6เดือนเนี่ยมันต้องเจอกันเกินกว่า3ครั้งแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับ long distance นะคะก็ผู้อ่านก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้เราจะไม่อธิบายเรื่องสแกมเมอร์เยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะโยกไปทำคลิปเต็มให้ดีกว่านะคะอดใจรอหน่อยนะคะเพราะว่าภารกิจค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าช่วงนี้ไม่อยากให้รอนานไป search หาก่อนเลยนะใน Google YouTube TikTok ถ้ามือใหม่ทางด้านเว็บเดทก็ไปศึกษาหาความรู้จากบรรดามาดามเรื่องมาดามดีๆหน่อยนะบางคนเขาจะเรียกได้ว่าจ้องจะใช้ความผิดหวังของคุณมาเป็นเครื่องมือในการหาเงินมาให้คุณสมัครเข้ากลุ่มนะคะสมัครเข้ากลุ่มจ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยหรือให้ซื้อของของเขาแล้วจ่ายเงินเข้ากลุ่มเพื่อไปเจอฝอแล้วฝอในนั้นก็ค่อนข้างที่จะเวียนคบกับผู้หญิงในกลุ่มนั้นน่ะอะไรก็ไม่รู้นะคะฝอมีอยู่10คนนะยกตัวอย่างนะฝอมีอยู่10คนผู้หญิงในกลุ่มมีตั้ง50โอ้ยตายพ่อคุณโชคดีอะไรอย่างนั้นเวียนอยู่นั่นแหละไม่เอานะคะเราเปิดโลกข้างนอกเพราะว่าบางทีคู่เราอ่ะอาจจะอยู่ในโลกกว้างอาจจะไม่ใช่ ยุโรปอาจจะเป็นยุโรปโทน ตะวันออกกลางอย่างตุรกีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลายๆอย่างเลยแหละนะดังนั้นอย่าไปหลงกลนะโลกนี้มี2ด้านเสมอผู้อ่านก็จะย้ำทุกครั้งเนี่ยนอกเรื่องอีกแล้วโลกนี้มี2ด้านเสมอถ้าคุณอยู่บนพื้นฐานของการมีสติผู้อ่านก็จะบอกเสมอว่ามีสติอยู่ในแสงสว่างนะคะอยู่ในความมั่นคงทางความรู้สึกด้วยนะคะว่าอ๋อ เวลาที่คุณตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างอ่ะ มันไม่ใช่แค่กฎแรงดึงดูดเพ้อๆว่า นึกถึงประมาณนี้เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวเขาจะมาหาเราเองไอ้นู่นไอ้นี่กฎแห่งแรงดึงดูดคือการคิดถึงเป้าหมายค่ะแล้วก็ตัดสินใจลงมือทำ นะคะที่ว่าดึงดูดปุ๊บราวมหัศจรรย์อะไรนั่นน่ะไลฟ์โค้ชพูดอ่ะสิ่งที่มันดึงดูดเข้ามาคือการค้นหาของคุณค่ะคือการเดินทางตามความฝันและระหว่างทางคุณเจอเครื่องมือที่บางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์หรือคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณเจอเองนะคะส่งมาให้คุณได้เรียนรู้ส่งคาถามาให้คุณได้ใช้เป็นเครื่องมือนะในการฟันฝ่าให้ไปถึงสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่คุณปรารถนาโดยมันจะต้องมีเงื่อนไขนะคะของห้วงเวลาแล้วก็เงื่อนไขของสภาพแวดล้อมด้วยนะอย่างบางคนเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาตั้งเป้าอยากได้ภรรยาฝรั่งสวยๆนะคะเอารูปดารามาดูแล้วก็ได้เจอแต่ตัวเขาเนี่ยก็ต้องออกไปข้างนอกด้วยนะแต่ปรากฏว่าเขาทำงานอยู่ในแวดวงนะคะที่มันก็มีชาวต่างชาติอยู่แล้วอ่ะมันก็การออกไปหรือว่าการเขาเลือกคนมันก็เป็นเรื่องง่ายนะเขาบอกว่าเขาเลือกผู้หญิงคนนี้เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ดูใจดีเป็นฝรั่งที่ดูใจดีเป็นผู้หญิงยุโรปฝรั่งที่ดูใจดีนะคะเขาก็เลยเรียกได้ว่า นำเรียกได้ว่าตีสนิทนู่นนี่จนเกิดเป็นความรักเนี่ยมันอยู่บนสถานการณ์นี้เพราะอาจจะนี่คือกฎแรงดึงดูดไม่ใช่ว่า คิดมาเลยเดี๋ยวมันจะวิ่งเข้าชนถ้าใครไม่สำเร็จจ่ายเงินมาเลยเดี๋ยวจะช่วยสำเร็จปรากฏว่าเขาอะสำเร็จเขาอะรวยนะคะ <laughs> ฝากไว้ให้คิดนะเอาล่ะ ไม่รู้ว่าจะมีเวลาทำคลิปให้เมื่อไหร่จริงๆเลยนะแต่ว่าก็เป็นห่วงดังนั้นจะพยายามใส่เข้าไปให้เรียนรู้ได้ทุกๆคลิปนะจ๊ะที่รักนะจะพยายามใส่เข้าไปแล้วก็หลายๆท่านก็สำเร็จแล้วอ่ะสุดท้าย Financial and Career ออกมาบอกอะไรโอ้ Energy ดีอีกแล้วมีเรื่องเงินเข้ามาแทรกตลอดซึ่งดีมากบอกเลยว่า Lucky Love ขออภัยค่ะ Lucky Game นะคะ Energy นี้ผมก็บอกว่าคุณภายใน 12 วันนะคะ จะได้โชคลาภเป็นความรักและความรักก็อาจจะนำพามาซึ่งเงินทองด้วย คุณน่าที่จะเรียกได้ว่ามีแนวโน้มว่าภายในอีก 12 วันสิ่งที่ไม่คาดฝันคุณอาจจะเจอคนที่เขาน่ารักแล้วก็อยากที่จะ take care คุณนะหรืออาจจะเจอแล้วล่ะแต่ว่าเขาอาจจะเรียกได้ว่าให้ความช่วยเหลือโดยที่คุณไม่ร้องขอแล้วก็ไม่ได้ขออะไรจากคุณนะระวังให้ดีๆด้วยนะคะแต่ถ้าคนจริงอ่ะเขาช่วยเลยเขาไม่มาโอ้ยไอ้นู่นไอ้นี่แล้วขอเงินนะประมาณนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คุณจะได้คนรักที่เขามีฐานะที่มั่นคงด้วยนะในอีก12วันน่ะคือคุณอาจจะคิดไว้ว่าน่าจะแค่นี้โอเคแล้วแต่ปรากฏว่าคุณได้คนที่ดีกว่านั้นด้วยนะคะแล้วก็คุณน่าจะได้คนที่เรียกว่าเป็นสายเปย์สายทุ่มเทจริงๆแต่ผู้อ่านก็จะบอกทุกครั้งว่าเวลามีความรักโฟกัสที่ความรักก่อนคนเวลาเขารักไม่ต้องขอเขาให้ค่ะถ้าไปโฟกัสเรื่องเงินก่อนคุณจะเลือกพลาดทันทีเพราะคุณจะไปดูตัวอย่างคนอื่นว่าแฟนคนนั้นให้เท่านั้นแฟนคนนี้ให้เท่านี้แล้วทำไมเราไม่ได้อันนั้นไม่ใช่ความรักแล้วผู้อ่านไม่สนับสนุนนะคะคู่ใครคู่มันธรรมชาติของเรามันจะกลมกล่อมของเราเองอยู่แล้วไม่ต้องไปตามใครนะคะ Energy ด้านหลัง The World ในอีก12วันนี้นะคะคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะโชคชะตาของคุณมีเกณฑ์การหมุนวนเปลี่ยนแปลงนะคะไปสู่หนทางของการเริ่มต้นใหม่อย่างที่ผู้อ่านบอกแหละอาจจะโชคชะตาหรือว่านำพาให้คุณได้เจอรักครั้งใหม่ที่ดีและรักครั้งนี้เป็นรักแท้ด้วยคนนี้เป็นสายเปย์ด้วยนะคะทุ่มเทในความสัมพันธ์ต้องบอกว่าแบบนั้นแล้วก็ในด้านอื่นก็ตามสเต็ปไปนะคะ คุณต้องเป็นคนที่ดูแลตัวเองให้ได้ก่อนนะดูแลตัวเองดีมากๆจนเขาเห็นว่าตายแล้วเขาดูแลตัวเองดีขนาดนี้แล้วถ้าฉันดูแลเขาไม่ดีเท่ากับเขาดูแลตัวเขาเองเขาคงไม่เลือกฉันแน่อะไรอย่างเงี้ยอย่าทำตัวตกเป็นเหยื่อเหมือนตกเป็นเหยื่อตลอดเวลาโอ้มันแย่นะคะแบบนี้ไม่เอานะดูแลตัวเอง take care ตัวเองให้ดีๆค่ะนะ เขายังดูแลตัวเองดีได้เลยเราก็ต้องดูแลตัวเองดีได้ด้วยอยากได้คู่ดีๆนะคะศีลเสมอศีลตัวเราเป็นยังไงทำให้มันดีก่อนด้วยนะคะเอาล่ะครบถ้วนกระบวนความ12วันนี้เรื่องไม่คาดฝันคือเจอนะคู่แท้รักแท้แล้วก็มีแนวโน้มว่าเป็นรักครั้งใหม่คนที่คุยอยู่แล้วนะคะมีเกณฑ์12วันนี้ได้รับข่าวดีในเรื่องการเดินทางนะคะคนมีคนรักอยู่แล้ว12วันอาจจะถูกขอมั่นสายฟ้าแลบนะคะถูกอาจจะ12วันนี้อาจจะขอถูกเปลี่ยนสถานะเร็วด้วยคนที่เพิ่งคุยอาจจะขอเป็นคนรักแล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางมาหากันนะคะในช่วง12วันนี้เขาจะส่งข่าวบอกคุณให้คุณได้รู้นะคะแหมเรียกได้ว่า ยิ้มแก้มแตกกันไปเลยทีเดียวนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำหน่อยนะจาก Universe จริงๆผู้อ่านมองดูว่ามันจะเซอร์ไพรส์มากๆในอีก12วันนี้ที่คุณรู้สึกเหนื่อยๆเบื่อๆไม่เห็นมีเลยเดี๋ยวจะมีมาเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะมีมา เอาละขอข้อความจาก Universe สำหรับคุณนะคะก่อนที่จะปิดจบคลิปนี้นะ ข้อความแรกออกมาบอกว่าอะไรคะการกระทำของคุณในทุกๆห้วงขณะนะคุณจะต้องให้เกียรติตัวคุณเองเสมอเพราะการที่คุณให้เกียรติตัวคุณเองอ่ะมันจะทำให้คนที่เข้ามาเป็นคนที่รักแล้วก็ให้เกียรติคุณจริงๆนะคะเนี่ยอันนี้สำคัญเลยแล้วยังไงต่อนะแหม Energy Soul Connect มาเลยนะคะคุณคาดหวังจะสร้างครอบครัวค่ะและคนที่เขามีความรู้สึกนึกคิดเดียวกันกับคุณนะคะในห้วงเวลานี้เขาก็กำลังสื่อถึงพลังงานของคุณด้วยดังนั้นพลังงานเป็นยังไงสื่อพลังงานของคุณให้ตรงกับเขาคนนี้เพื่อที่คุณทั้งคู่จะได้พบเจอกันนะคะภายใน12วันนี้บางท่านจะมีข่าวดีมากๆเลยอะนะ Energy มันทำให้คุณมีความสุขตื่นเต้นมากๆในเรื่องความรักนะคะเพราะมันมี commitment กับคนที่คุณชอบมากๆเลยนะคะ Energy ของ Judgment นะคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรียกได้ว่าพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นเคราะห์อะไรที่คุณเชื่อว่ามันเป็นเคราะห์เป็นโศกเป็นอะไร12วันนี้มีเกณฑ์เรียกได้ว่าเกมพลิกเกมพลิกนะคะมีเกณฑ์การพลิกผันนะ แล้วก็ชีวิตคุณ Energy ออกมาบอกว่าขอดูไว้เลยว่ามันเหมือนกับของขวัญที่ยอดเยี่ยมที่คุณได้เกิดมาบนโลกใบนี้ นะคะสิ่งดีงามหรือว่าสิ่งที่เข้ามาเป็นบททดสอบอ่ะมันทำให้คุณได้เรียนรู้มันทำให้คุณได้เติบโตนะคะชีวิตคนเรานั้น จริงอยู่ว่ามันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ยากในการที่คุณจะปฏิบัติ ตัวตนของคุณนะคะให้มันดีวันดีคืนได้นะคะว่าเข้าใจแหละบางครั้งมันมี vibration ตกบ้างมันมีอารมณ์หน่วงปกติผู้อ่านก็มีค่ะอารมณ์หน่วงนะอารมณ์หน่วงที่ว่าเอ๊ะทำไมเราช่วยเขาไม่ได้เต็มที่แต่บางครั้งหน้าที่ของเราทำเต็มที่แล้วหน้าที่ของเขาถ้าเขาไม่เต็มร้อยมันก็เป็นการยากนะคะที่จะหิวขึ้นมาเหมือนกันนะคะแล้วผู้อ่านพูดอยู่ตรงนี้ให้เต็มร้อยคุณก็ต้องให้ตัวคุณเองเต็มร้อยด้วยนะเพราะ Universe เตรียมให้คุณเต็มร้อยอยู่แล้วอ่ะดูสิ รักครั้งใหม่มั่นหมายแต่งงานครอบครัวชีวิตที่พลิกฟื้นอีก12วันนี้ขอให้คุณทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้นะคะจงมีชีวิตใหม่ที่ดีภายใน12วันไม่ว่าจะยังไงแล้วแต่คุณจะต้องได้รับสิ่งดีๆไม่ว่าจะยังไงต้องได้รับสิ่งดีๆต่อให้มันจะมาเพียงเล็กน้อยก็ตามนะคะมันก็คือสิ่งดีๆที่ อาจจะเปลี่ยนแปลงคุณไปตลอดกาลนะคะเอาล่ะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ